ทาวน์โฮมหลังกลางส่วนใหญ่แล้วผมหรือทีมเซลล์จะแนะนำทำเคาน์เตอร์ครัวเป็นตัว L แบบนี้เพื่อจะได้ใช้ประโยชน์ได้เยอะๆ นี่แผ่นเดียวครับเนี่ยดูสิแสงแบบแสงเยอะมาก สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านครับ มาพบกับผมบุ๊คครับ Triple K by PS.decor ฮะ วันนี้ครับถือโอกาสครับ มาตรวจงานนิดหน่อยนะครับ มาเอาของมาให้ช่างด้วย แล้วก็งานใกล้จะเสร็จแล้วประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เลยถือโอกาสตรงนี้ถ่ายรีวิวผลงานเป็นไอเดียให้ลูกค้าได้รับชมกันไปเลยนะฮะ ซึ่งเดี๋ยวก่อนจะพาไปรีวิวนะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe ไว้ให้ทางเราด้วยนะฮะ จะได้นำผลงานไอเดียดีๆ มาให้ลูกค้าที่กำลังตกแต่งบ้านเป็นไอเดียไม่ว่าจะเป็นงานผ้าม่าน บิ้วอิน หรือต่อเติมแบบนี้นะฮะ แต่วันนี้ครับผมยืนอยู่ที่โครงการหมู่บ้านโกลเด้นทาวน์สาทรนะฮะ เป็นทาวน์โฮมสองชั้นและเป็นหลังกลางนะฮะ วันนี้มาเอาใจสายทาวน์โฮมกันบ้างนะครับ กับงานกันสาดหน้าบ้านและมีงานครัวหลังบ้านด้วยนะฮะ ต้องบอกก่อนว่าอย่างที่เกริ่นไปตอนแรกงานเนี่ยใกล้จะเสร็จละ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นช่วงท้ายๆ ห้าเปอร์เซ็นต์ สุดท้ายมันจะเป็นงานพวกเก็บรายละเอียดหนึ่งในงานเก็บรายละเอียดก็คือการเก็บพวกสีเหล่านี้ด้วยนะครับ ซึ่งปกติสีเราทาไปแล้วรอบสองรอบด้วยซ้ำนะฮะ แต่วันที่เราเก็บรายละเอียดทำความสะอาดคลีนนิ่งส่งมอบเนี่ยจะต้องมีการเก็บอีกรอบเพราะว่ามันจะมีคราบเลอะฝุ่นมือไปจับโดนเราเก็บอีกรอบหนึ่งเราเก็บสีกันบางที สองถึงสาม รอบเลยนะฮะรวมทั้งผนังบ้านตัวบ้านต่างๆนานารั้วที่ระหว่างช่างทำงานแล้วมันมีการกระเทาะหรือเป็นรอยนิดๆหน่อยๆเราก็จะเก็บงานในช่วงนี้นะครับช่วงประมาณ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ สุดท้ายแบบนี้ซึ่งตอนนี้ทางทีมน้องๆก็กำลังเก็บงานแล้วก็ทาสีโครงกันสาดอีกรอบนะฮะกันสาดหน้าบ้านที่คุณลูกค้าใช้ตรงนี้จะเป็นในส่วนของ Metal Sheet พี ยู Foam นะครับเป็น พี ยู Foam หนาหนึ่งนิ้วหลังคา Metal Sheet คือหลังคาลอนเหล็กตัวลอนเหล็กเนี่ยมีความหนาประมาณ ศูนย์จุดสามห้า ถึง สี่ มิล พี ยู เคลือบใต้ท้องหนาอีกหนึ่งนิ้วตัว พี ยู นี่แหละครับที่จะมาช่วยเรื่องกันความร้อนกันเสียงให้ดีขึ้นนะครับก็ถือว่าเป็นกันสาดยอดฮิตในยุคนี้เลยที่เลือกใช้กันทั้งในส่วนของงานต่อเติมห้องต่างๆและงานที่จอดรถนะครับเสาแต่งคู่หน้าตามสไตล์ของงานกันสาดอีกเช่นเคยแต่ตัวกล่องจะไม่ได้ใหญ่เท่ากับบ้านเดี่ยวเราก็จะใช้ความหนาตรงนี้ให้มันลีนหน่อยนะฮะประมาณสักนิ้วครึ่งต้องจินตนาการว่าทาวน์โฮมเนี่ยเขาดีไซน์สมัยนี้ประมาณห้าเมตรกว่าๆให้จอดรถได้สองคันถ้าเราทำเหล็กหนามากเกินไปบางทีมันถอยรถเข้าแล้วมันเบียดมันมีโอกาสเกิดอุบัติเหตุได้นะครับซึ่งตรงนี้ระยะออกมาประมาณสามเมตรนะครับเหล็กเสาแต่งเยอะขนาดนี้เนี่ยรับน้ำหนักเหลือๆเพียงพอสบายๆหล่อฐานด้วยซีเมนต์เพื่อกันสนิมและพื้นลูกค้าเลือกปูกระเบื้องทั้งหมดนะครับกระเบื้องลูกค้าจัดซื้อตามใจชอบได้เลยนะครับสียาแนวเลือกซื้อมาได้เลยทางเราปูให้นะครับคิดค่าแรงปูเท่านั้นเองนะครับอีกสิ่งหนึ่งที่จะขาดไม่สำหรับงานกันสาดนะครับตรงชายคาเลยนะฮะจะต้องมีรางน้ำฝนด้วยนะครับซึ่งรางน้ำฝนที่ผมใช้นะครับหลังนี้จะเป็นมาตรฐานก็คือเป็นสแตนเลสระยะความกว้างประมาณหกนิ้วหกนิ้วนิ้วละสองเซนครึ่งก็ประมาณสิบห้าเซน สบายๆพร้อมท่อน้ำทิ้งนี่ท่อน้ำทิ้งเราจะเกาะลงเสาแบบนี้เลยแล้วทาสีให้กลมกลืนกันไปนะครับแมทช์กันไปเลยเสร็จในส่วนหน้าบ้านโรงจอดรถพร้อมปูกระเบื้องสวยๆจอดสบายๆสองคันตอนนี้อย่างที่แจ้งครับกำลังเก็บสีใกล้เสร็จแล้วเดี๋ยวไปดูในครัวกันบ้างก็กำลังเก็บงานเหมือนกันติดตั้งอุปกรณ์ไปครบแล้วกำลังเก็บงานใกล้เสร็จแล้วเหมือนกันไปไปชมกันครับ อ่าเดินมาถึงหลังบ้านนะครับไม่ไกลมากทาวน์โฮมหลังกลางนะครับจากหน้าบ้านหลังบ้านประมาณสัก เจ็ดแปด เมตรไม่เกินนี้เป็นครัวและซักล้างครับผมต้องบอกก่อนว่าทาวน์โฮมหลังกลางส่วนใหญ่แล้วผมหรือทีมเซลล์จะแนะนำให้ทำเคาน์เตอร์ครัวเป็นตัว L แบบนี้เพื่อจะได้ใช้ประโยชน์ได้เยอะๆนะครับมีที่วางของได้เยอะซิงก์กับเตาแยกมุมวางกันไปเลยสวยๆแล้วก็ห่างกันมันจะได้มีฟังก์ชันการใช้งานวางของเตรียมอาหารอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือถ้าลูกค้าลองนึกดูเวลาทำเคาน์เตอร์เป็นตัว I แล้วอยากแบ่งซักล้างด้วยเนี่ยจากผนังมาถึงประตูกั้นซักล้างบางทีเราจะได้เคาน์เตอร์ครัวเล็กมากแค่ประมาณสามเมตรสามเมตรครึ่งเท่านั้นเองแต่ถ้าเราหักเป็นตัว L มาอีกจะได้พื้นที่อีกประมาณเกือบเกือบสองเมตรเท่ากับเราจะได้เคาน์เตอร์ครัวเนี่ยเกือบเกือบห้าเมตรเลยทีเดียวถือว่าใหญ่แล้วเก็บของได้เยอะด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นในส่วนเคาน์เตอร์ครัวในแพ็กเกจห้องครัวทั้งหมดที่เราก่อให้ไม่เกินห้าเมตรอยู่แล้วซึ่งทาวน์โฮมส่วนใหญ่ตัว L ก็ไม่เกินนะครับจะอยู่เฉลี่ยประมาณ สี่ถึงสี่เมตรห้าสิบไม่เกินห้าเมตรก่อเคาน์เตอร์ลูกค้าเลือกซื้อกระเบื้องนะครับลูกค้าเลือกซื้อตู้แขวนหน้าบานซิงค์ฮูดเตาแบบนี้มาให้ในแพ็กเกจรวมค่าแรงติดตั้งคือเราติดตั้งให้หมดไม่ต้องไปเสียค่าติดตั้งแล้วพูดถึงหน้าบานสักนิดเป็นไอเดียที่ดีสำหรับบ้านหลังนี้นะครับจริงๆครัวหลังนี้สวยมากเป็นแนวมูจิอ่าเป็นแนวสไตล์มินิมอลนะฮะสีโอ๊กอ่อนๆมาตัดกับสีขาวๆแบบนี้แต่สะดุดตานิดนึงและเป็นไอเดียมาแชร์กับคุณลูกค้าทางบ้านได้ก็คือนี่ฮะหน้าบานที่เป็นลักษณะเซาะร่องแบบนี้เดี๋ยวนี้โฮมโปรบุญถาวรมีขายอยู่หลายยี่ห้อมากนะครับเป็นเพราะระแนงแล้วมันดูเป็นญี่ปุ่นดูเป็นมูจิอาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งแต่จริงๆแล้วมันเป็นอย่างนี้ครับ นี่ ข้างในครับเขามีตะข่ายมุ้งลวดแบบนี้ไว้เพื่อระบายอากาศระบายกลิ่นครับเพราะตรงนี้เนี่ยเป็นซิงค์น้ำมันมักจะเกิดความอับชื้นแล้วเป็นเหงื่อใต้ท้องเหงื่อหมายความว่าน้ำมันก็จะหยดชื้นอยู่ตรงใต้ซิงค์ส่วนเรื่องอื่นๆก็คือความร้อนครับตรงนี้เป็นถังแก๊สตรงนี้เป็นเตาแก๊สก็จะช่วยระบายได้ด้วยนะฮะภายในเราปูกระเบื้องให้ทั้งหมดนะครับไม่ต้องกลัวว่าจะเป็นปูนเปลือยๆเหมือนเดิมเราปูกระเบื้องพื้นกระเบื้องผนังจัดเต็มให้ดูแลง่ายๆนะครับเกิดทำความสะอาดเนี่ยสามารถเช็ดดูแลง่ายนะครับส่วนตรงนี้เป็นที่เก็บของเราก็เลือกเป็นบานทึบเฉดเดียวกันได้นี่นะฮะอุปกรณ์ของเขาครบถ้วนนะครับจริงๆเดี๋ยวนี้เซ็ตเหล่านี้นะฮะซื้อจากโฮมโปรบุญถาวรไทยวัสดุที่เป็นโมเดิร์นเทรดเหล่านี้มีเยอะมากแล้วก็มีรุ่นให้เลือกเยอะมากๆนะครับเราติดตั้งให้ สบายๆเลยซื้อมาให้เราอย่างเดียว top ก็เป็น top แกรนิตแผ่นใหญ่ หกสิบ หกสิบ หรือ หกสิบ เมตรยี่ก็ได้ถ้าไม่อยากให้รอยต่อมันเยอะ คิ้วตรงนี้ลูกค้าซื้อมาได้เลย ถ้าชอบสแตนเลสก็จัดสแตนเลสสวยๆได้เลย ในส่วนของผนังแพ็กเกจเราก่อผนังใหม่ให้ สาม ด้านเลย เราใช้ผนังอิฐมวลเบาก่อทับกับรั้วเดิมทั้งหมดเพื่อเราจะได้สกัดเดินสายไฟได้ แล้วก็ไม่ไปยุ่งกับโครงสร้างรั้วเดิมนะครับทำให้ครัวเราแข็งแรงขึ้น อันนี้คือในแง่ของงานก่ออิฐความแข็งแรง ส่วนความสวยงามครับกระเบื้องที่ลูกค้าจัดซื้อมาให้เรานั้น สามารถซื้อได้เต็ม หมายความว่าปูกระเบื้องจากพื้นถึงฝ้าได้เต็มทั้ง สาม ด้านที่ก่อใหม่ เราปูให้หมดค่าแรงปูกระเบื้องอยู่ในแพ็กเกจแล้ว กระเบื้อง body ครัวกระเบื้องภายในนะครับ กระเบื้องภายในอย่างนี้นะฮะ กระเบื้องภายในแบบนี้นะครับ เราปูให้หมดนะครับ กระเบื้องพื้นอย่างนี้เราปูให้หมดนะครับ เพราะนั้นค่าแรงปูกระเบื้องอยู่ในแพ็กเกจจัดเต็มให้ทั้งหมดแล้ว ฟังก์ชันประมาณนี้ครบถ้วนนะฮะ ตัว L ใหญ่มากนะฮะ ข้ามมานิดนึงมีประตู ประตูเซตนี้เราก็แถมให้ในแพ็กเกจนะฮะ จะเป็นบานเลื่อนบานผลักบานแขวน ประตูกระจกอลูมิเนียมแบบนี้นะครับ เราแถมในแพ็กเกจให้ หนึ่ง ชุด ข้ามมาเป็นโซนซักล้าง จากข้างบนก่อนเลยละกันนะครับ หลังคาในแพ็กเกจที่เราใช้กับครัวเนี่ยหรือห้องต่อเติมเนี่ยเราใช้เป็นเมทัลชีท พี ยู นะครับ ถ้าในครัวเราจะตีฝ้ายิปซัมฉาบเรียบแบบโมเดิร์นสวยๆให้ แต่พอโซนซักล้างเนี่ยบางทีส่วนใหญ่ลูกค้ามักจะไม่ตีฝ้า เพราะต้องการช่องโปร่งแสงหรือหลังคาโปร่งแสงเลือกได้ บางคนเลือกเป็นช่อง service ขนาด หกสิบคูณหกสิบ อันนั้นต้องตีฝ้าเหมือนใน อี พี ก่อนที่เคยรีวิวไว้นะครับ แต่อันนี้เนี่ยลูกค้าไม่ตีฝ้าก็เลยใส่เป็นแผ่นโปร่งแสงเป็นลอนเดียวกับเมทัลชีตมันจะได้มุงต่อกับตัวเมทัลชีต พี ยู ได้โอกาสรั่วซึมมันจะแทบไม่มีเลยนะครับ และความสวยงามมันก็จะดูเนียนตา บางคนถามว่าต้องติดแผ่นโปร่งแสงเต็มไหมติดได้ครับ แต่ส่วนตัวผมมองว่ามันจะร้อนมาก ความร้อนมันจะลงมาเยอะ แล้วมันก็จะแผ่เข้าครัวเข้าบ้านมันทำให้เวลาทำครัวถ้ากลางวันมันอาจจะร้อนนะฮะ แผ่นหนึ่งเนี่ยกำลังสบาย นี่แผ่นเดียวครับเนี่ยดูสิแสงเยอะมากผมลองปิดไฟดูนะฮะตากล้องปิดไฟเนี่ยปิดไฟกับเปิดไฟแทบไม่รู้สึกเลยนะฮะ ปิดไฟกับเปิดไฟเห็นไหมฮะปิดไฟได้เลยเพราะฉะนั้นปิดไฟได้เลยฮะหน้าผมไม่ได้มืดลง <laughs> เพราะฉะนั้นแค่แผ่นเดียวเห็นไหมครับว่ามันสว่างมากแล้วในขณะที่ความร้อนระอุก็แทบไม่ไม่เยอะเลยนะครับตรงนี้นะครับฟังก์ชันที่ลูกค้าต้องการนี่ลูกค้าซื้อตู้แขวนเซตเดียวกับตรงครัวมาให้ติดตรงนี้ด้วยนะเพราะลูกค้าอาจจะเอาไว้วางพวกน้ำยาซักผ้านี่เพราะตรงนี้มีเครื่องซักผ้านะครับปลั๊กไฟเราเดินไว้ให้ปลั๊กสวิตช์ในแพ็กเกจเดินให้ตั้งห้าจุดเนี่ยจุดหนึ่ง สองรูเสียบเท่ากับได้ถึงสิบรูเสียบเยอะมากเหลือๆเลยนะครับจะเพิ่มก็ได้บอกได้นะครับเพิ่มนิดหน่อยค่าใช้จ่ายไม่เยอะมีแท้งอยู่แล้วเนาะทาวน์โฮมหลังกลางเราก็จะวางแท้งไว้มุมนะครับเดินต่อท่อน้ำให้ใหม่หลังจากเทพื้นปูกระเบื้องแล้วนะครับเครื่องซักผ้านำมาวางคู่กันได้หรือบางท่านจะจัดสรรให้วางอยู่ข้างเคาน์เตอร์แล้วขยับประตูตรงนี้เข้ามาอีกก็ได้ซักล้างก็อาจจะเล็กหน่อยแล้วแต่ฟังก์ชันแล้วแต่ชอบแพ็กเกจเรามันเหมาเป็นพื้นที่เพราะฉะนั้นตรงนี้มันสลับฟันปลาเรื่องฟังก์ชันนิดหน่อยไม่เป็นอะไรตรงนี้ลูกค้าอยากได้เป็นโซนเปียกก็จะมีเรื่องของก๊อกน้ำดีเดี๋ยวจะใส่ให้นะครับมีช่วงของฝาสแตนเลส นะครับนี่กลิ่นไม่ขึ้นไม่อับดูแลง่ายถูพื้นได้เลยนะครับไม่มีสัตว์ประหลาดแมลงอะไรขึ้นมาแน่นอนเพราะมันปิดสนิทนะฮะ step ตรงนี้ครับเรายกไว้ให้ประมาณห้าเซน นี่เพราะเวลาเราซักล้างเราราดน้ำน้ำจะได้ไม่เอ่อขึ้นมาโดนเครื่องซักผ้าหรือของที่วางข้างบนนะครับลูกเล่นเหล่านี้ไม่ได้มีค่าใช้จ่ายใดๆเพิ่มในแพ็กเกจเรารวมไว้ให้นะครับครบถ้วนนะครับสำหรับในส่วนของครัวทาวน์โฮมพื้นที่ประมาณสิบตารางเมตรนะครับทาวน์โฮมเดี๋ยวนี้มาตรฐานก็กว้างประมาณห้าเมตรห้าเมตรกว่าๆลึกประมาณสักเมตรเก้าสิบถึงสองเมตรตีกลมๆก็คือสิบตารางเมตรซึ่งใช้แพ็กเกจเราได้เลยเพราะแพ็กเกจเรารับที่เริ่มต้นขั้นต่ำสิบตารางเมตรนะฮะเพราะฉะนั้นหลังนี้ลูกค้าใช้แพ็กเกจต่อเติมสุดคุ้มกับเรานะครับเฉพาะครัวอย่างเดียวไม่รวมเสาเข็มแสนกลางๆเท่านั้นเองแสนประมาณแสนสี่แสนห้าได้ขนาดนี้เลยนะฮะซื้อแค่อุปกรณ์ครัวมาให้เราติดเท่านั้นเองนะครับถ้ามีเข็มลงไมโครพายก็บวกเพิ่มอีกประมาณสัก ห้าหมื่น บวกลบนะฮะประมาณนี้สนใจสอบถามกันเข้ามาได้นะครับก่อนอื่นก็อย่าลืมกด subscribe ก่อนจะจากกันไปนะฮะตามเราเป็นกำลังใจให้เราสักนิดจะได้นำไอเดียดีๆมานะครับแล้วก็ช่องทางติดต่อเราก็ตามด้านล่างนี้เลยนะครับได้ทุกช่องทางในเขตกรุงเทพปริมณฑลนะครับเรายังใจดีวัดหน้างานให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับวัดจริงขายจริงไม่ทิ้งงานแน่นอน confirm นะฮะแล้วพบกันใน อี พี หน้าสำหรับ อี พี นี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ